สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ พบกับช่อง Bird Today คลิปนี้นะครับจะอยู่ใน playlist ของ บี ที ไม้ประดับนะครับ วันนี้นะครับจะเป็น อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับ กับคอนเทนต์การเอาบอนสีเนี่ยไปปลูกใต้ต้นมะขามนะครับ เรามีคลิปเนี่ยออกมาเป็น สาม คลิปแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สี่ นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะใช้เวลาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ ห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กินข้ามปีกันเลยทีเดียวเนาะ ทีนี้คลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ไปถ่ายทุกวันเหมือน สาม คลิปที่ผ่านมานะครับ สาม คลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมจะไปถ่ายทุกวันถ่ายทุกวันถ่ายทุกวัน แต่คลิปนี้ Time line จะมีอยู่สองจะมีอยู่สองวันนั่นเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ ไปติดตามชม Time line กันได้เลยนะครับ ไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ที่เอาน้องมาปลูกใต้ต้นมะขาม อ่าผมจะไม่ได้ทำ Time line ทุกวันนะครับ ผมจะมาทำเฉพาะวันที่น้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับอ่าละครับ เรามาดูนะครับว่าวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ ปลูกมาได้ ยี่สิบห้า วันนะครับอ่าดูใบของน้องต้นนี้นะครับ โตแล้วนะครับ จากที่แทงหลอดนะกลางใบสวยเลยนะครับ ใบใหม่จะสวยมากๆครับ นี่เทียบกับใบเก่านะครับ นี่ อันนี้ใบเก่าของน้องเนาะ นี่ สวย แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ ต้นที่โตที่สุดนะครับ เขาได้แทงหลอดมาแล้ว หลอดน้อยๆเห็นไหมครับ อ่า น้องต้นนี้ครับปลูกมา ยี่สิบห้า วัน แทงหลอดมาแล้วนะครับ ใช้เวลา ยี่สิบห้า วันนะครับ อืมส่วนต้นนี้ก็ไปติดตามคลิปที่สองนะครับ อี พี สอง ก็จะรู้ว่าน้องแทงหลอดตั้งแต่วันไหนนะครับ อ่ะส่วนน้องต้นนี้ก็เหมือนเดิมครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะน้องยังเบบีอยู่ อ่ะ ถือว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นวัน ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ที่เอาน้องมาปลูกใต้ต้นมะขามนะครับ ก็มีเรื่องที่น่ายินดีนะครับ อ่ะพบกันใหม่นะครับว่าน้องจะมีการเปลี่ยนแปลงในวันไหนบ้างนะครับ พบกันใหม่ในวันถัดไปเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ นี่คือสภาพของน้องนะครับที่ ได้เอามาปลูกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือวันที่ ห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถ้านับตั้งแต่วันแรกที่เอาน้องมาปลูกเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ หนึ่ง เดือน หนึ่ง สัปดาห์และก็อีก สอง วันนะครับ ปกติสภาพน้องที่เป็นแบบนี้นะครับ ดูครับ โดนเผานะครับ นี่คือกอง กองไฟนะครับ นี่ครับ โดนเผานะครับ ไม่คิดว่าน้องจะรอดนะครับ ก็มาดูนะ ว่าสภาพน้องตอนที่หลังจากเผาแล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ นี่ครับ ถ้าปกติแล้วนะครับ ต้นนี้ถ้าน้องไม่โดนเผานะครับ ก็จะ มีหนึ่งใบเอ้ยสามใบนะครับสองใบก็อีกหนึ่งหลอดนี่ครับ เห็นไหม หลอดกำลังจะแทงออกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหลอด อ่าใบที่สองนะครับ ที่น้องงอกออกมาส่วนใบแรกอาจจะ โดนไหม้ไปแล้วนะครับ อืม แต่ก็ถือว่าอ่ะเรานับเริ่มต้นใหม่จากวันนี้เป็นต้นไปก็ได้เนาะ อ่าส่วนต้นนี้นะครับ นี่ ขึ้นมาสองใบอ่าใบแรกโดนไหม้ไปแล้วครับนี่ครับ โดนไหม้ไปแล้ว ส่วนเบบีของเรานะครับโอ้โหมีสองใบแล้วนะครับ หลังจากที่มีใบเดียวมานานนะครับ รักษาสภาพ รักษาสภาพเบบีไว้ได้นานเลยทีเดียวนะครับ แต่น้องก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งใบแล้วนะครับ อันนะครับ สภาพวันนี้อาจจะไม่ใช่สภาพจริงนะครับ เนื่องจากมันมีปัจจัยด้านการโดนไฟไหม้มานะครับ ก็ถือว่า น้องก็ยังรอดนะครับ รอดก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่อย่างน้อย นะครับ น้องก็ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับคือสภาพน้องที่ได้เอามาปลูกนะครับ จากวันนั้นจากวันแรกจนถึงวันนี้ก็คือหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์และก็อีกสองวัน นะครับ แล้วคอยติดตามชมต่อไปว่าน้องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ